สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูนะคะ พอหิมะตกลงมา นี่ผักชีฝรั่งนะคะ <laughs> ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ยังทานได้ แล้วก็เป็น นี่ก็เหมือนกันค่ะ เครื่องเทศของที่นี่นะคะ โรสแมรี่ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสะระแหน่ค่ะ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็จะมีอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ มาดูว่าเราจะทำอะไรอีกนะคะ เรามาห้องเก็บของค่ะเพื่อนๆ มาหารองเท้าให้พ่อบ้านนะคะ พ่อบ้านหารองเท้าไม่เจอ คือห้องเก็บของรกมากค่ะ <laughs> พวกเราไม่มีเวลาเลยนะคะ ดูดิ ต้องไปหาแถวนั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูกันนะคะ เพื่อนๆ หารองเท้าให้พ่อบ้านเจอแล้วค่ะ วางอยู่ตรงนี้ค่ะ นางหายังไงก็หาไม่เจอ <laughs> ตั้งแต่พวกเราย้ายบ้านมานะคะ พวกเราก็เก็บของไว้ตรงนี้แล้วของมันเยอะค่ะ ปกติมันเป็นของเราเนาะ มันก็เลยหาของไม่ค่อยเจอ เอาละค่ะ เดี๋ยวเอารองเท้าไปให้พ่อบ้านก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ รองเท้าที่พ่อบ้านตามหา <laughs> นางหาทั้งวันไม่เจอ สวัสดีจ้า เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าแอปเปิลที่เหลือค่ะ เห็นไหมน่ะ เราเอาเหลือไว้คาต้นให้นกเข้ามากินนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเขาจะหาอาหารยาก เนี่ยค่ะ นกเขาก็จะบิน แถบที่เราอยู่มันมีนกเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลยเหลือไว้ให้เขากินนะคะ เหลือกระล่องกระแล่ง พอเขากิน เห็นไหมคะ ร่วงลงพื้น <laughs> ก็เหลืออยู่เนี่ย ลูกสองลูกนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักของเรา พอหิมะตกลงมานะคะ เขาก็เป็นแบบนี้ เขายังไม่ตายนะคะ ยังกินได้อยู่ นี่สวัดโคลนะคะ ที่เปรี้ยวชอบกิน เขาจะให้สารอาหารเยอะมากนะคะ เปรี้ยวซื้อมาปลูก ทดลองปลูกเป็นปีแรกนะคะ ปีหน้าว่าจะปลูกเพิ่มอีกดีมากเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นสวัดโคลค่ะ เห็นไหม ที่เขากินใบอะ ผักเคลที่เขาไปกินสดหรือปั่นนะคะ ตัวนี้ก็วิตามินสูง ให้สารอาหารมากนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังมีชีวิตอยู่ โอเคค่ะ เราจะให้ดูอีกเนาะ นี่ก็เป็นผักสะระแหน่ค่ะเพื่อนๆ พอหิมะตกเขาก็ช้ำ แต่ว่านี่ยังเก็บกินได้นะคะ บางเดือนเนี่ย บางปีเนี่ย ไปเก็บถึงเดือนกุมภาเลยนะคะ เนี่ย ก็ยังมีพอให้เก็บ มันจะลามไปทั่วเลยค่ะ ดีมาก อร่อย ผักอันเนี้ยดี มันทนทานดี เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นฟืนที่พวกเราใช้ก่อในช่วงหน้าหนาวนะคะ อันนี้เราก็จะเก็บใส่ตัวนี้แล้วก็หิ้วเข้าไปในบ้านนะคะ นี่ค่ะชีวิตเมืองนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฟืนพวกนี้เราก็ซื้อมานะคะในราคา คูบิกเขาเรียกว่าเป็นคูบิกนะคะ ในราคาคูบิกแล้ว60 ยูโรนะ รวมค่าส่งด้วย พวกเราสั่งมาปีนี้ 4 คูบิกนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วสั่ง 3 คูบิกมันไม่พอ ขึ้นอยู่กับอากาศที่หนาวมากนะคะ ใบไม้พวกนี้ร่วงลงมานะคะ ปกติเราก็ต้องเก็บแต่ว่าวันนี้หิมะตกต้องรอนะคะ เพราะเวลาพวกเราจะมีเวลาว่างคือวันหยุดอะค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ เราก็จะทำความสะอาดนะคะ เราจองคนมาทำความสะอาดสวนให้แต่คิวเขาไม่ว่างนะคะ ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องทำเองเป็นบางส่วนนะคะ ส่วนเก้าอี้นะคะ ที่นั่งชมหน้าร้อนเราก็ต้องเก็บนะคะ เข้าไปในโรงเรือนตัวนั้นนะคะ ไม่งั้นนะคะก็จะเกิดเชื้อราผุพังง่ายนะคะ นี่แหละค่ะหน้าหนาวพวกเราก็ต้องมีงานทำคือต้องตัดหญ้าทำความสะอาดเห็นไหมคะ ต้นไม้นี่ค่ะต้นดอกกุหลาบพุ่มนี้ใบเขาก็ตายไปเองเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้เขาเกิดมาอีกรอบในปีหน้านะคะ ใบไม้ร่วงหมดค่ะ ส่วนมากใบไม้จะมาจากตรงนู้นเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นต้นดอกซากุระของเรานะคะ สีสันสวยงามมาก เขาจะร่วงช่วงเดือนมีนา ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยค่ะ แล้วผักของเรานะคะ เราก็จะย้ายมาปลูกมุมนี้ให้เป็นพืชผักสวนครัวนะคะเนี่ยค่ะ เราก็ย้ายมาปลูก คือมันต้องเปลี่ยนนะคะ เราเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้3 ปีนะคะ คือแต่ละปีเราต้องเรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ได้แบบเราดินเขามันคนละอย่างกันนะคะ มันไม่ได้เหมือนที่เมืองไทยนะคะ อันนี้เขาแห้งแล้งหมดแล้ว เพราะว่าเขาตายแล้ว เขานอนพักค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นของปีหน้าช่วงเดือนกุมภามีนานะคะ นี่เพื่อนๆดู ดอกไม้เขาเกิดผิดฤดู จริงๆเขาต้องเกิดปีหน้านะคะ เพราะอากาศที่สวีเดนเขาเปลี่ยนแปลงบ่อย ต้นไม้เขาก็เลยเข้าใจผิดว่าตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิเขาก็เลยเกิดขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม จริงๆเขาต้องเกิดเดือนกุมภามีนาค่ะ นี่เขามาเกิดตรงเดือนพฤศจิกา เพื่อนๆคิดดูดิ ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ ยังไงเราจะเอาวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ หน้าหนาวไม่มีอะไรให้ดูมากมายนะคะ เพราะว่าต้นไม้ใบไม้ก็ตายหมดแล้ว หน้าร้อนจะมีวิดีโอสวยๆนะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากดูลองย้อนเข้าไปดูวิดีโอเก่าๆของเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามที่เป็นกำลังใจให้เปรี้ยว ขอบคุณมากค่ะ